หลังนี่ว่าหันคือจั่งมันดึงอยู่พี่น้อง คือจั่งปลาดึงคันเบ็ดอยู่ครับ แม่นอยู่บ่ ไปแล้วครับ อู้ อยู่อยู่ครับ อยู่อยู่ครับ หลังนี้ติละครับ หลังนี้คันเปียกๆ อยู่พี่น้อง อู้ ยังอยู่อยู่ครับ ยังอยู่อยู่ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดอีกครับ ใส่เหยื่อฮวกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มาใส่อยู่หมายลำห้วยธรรมชาติครับ สิพอได้อยู่ได้กินบ่พี่น้อง กับเบ็ด 80 หลังครับ ไปครับ ลงมือครับ สิผ่านบ่ครับพี่น้องมื้อนี้ครับ สิมาได้บ่ หมายลำห้วยครับ อีกหลังหนึ่งก็จัดหม่องนี้แหละครับ ผ่านให้บ่พี่น้อง จะมีปลาบ่ครับ กับหมายลำห้วยครับ มันหมานเด้อ มันหมาน อีกหลังหนึ่งก็จัดหม่องนี้แหละครับ ผมก็ใส่ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะครับ มืดแฮงแล้วพี่น้อง ฟ้าวใส่ก่อนครับ เบ็ดยังหลายแฮงครับ ผมก็ใส่แล้วแหละครับพี่น้อง ผมก็บ่ได้ยามนะครับ ถ้ามาเก็บมากู้ยามเช้าเลยพี่น้อง ค่ำแฮงครับมื้อนี้ครับ กว่าสิแล้วครับ ถ้ามาลุ้นนำกันยามเช้าครับพี่น้อง ไปครับ เมือครับ หวัดดีช่วงเช้าๆครับพี่น้อง มาเก็บมากู้เบ็ดกันครับ มาลุ้นด้วยกันครับ ว่าสิหมานให้บ่ครับมื้อนี้ครับ สิพอมีโตมีแต้มบ่ครับ มาครับ หลังนี้ทำงานครับพี่น้อง เป็นปลาหยังบ่ครับ ปลาหยังล่ะ อุ้ย ปลาดุกครับ ปลาดุก โอ้ย มีแต้มเลยครับ ได้ปลาดุกไซส์งามอยู่พี่น้อง นี่ครับ มาเลยครับ เป็นหลายหลังอยู่พี่น้อง กำลังได้โตครับ มาแล้ว มาแล้ว ไปครับ ไปลุ้นกันต่อครับ เบิ่งหลังพู้นติละครับพี่น้อง คันโกงเลยครับ อยู่ให้อยู่บ่ครับนี่ มาลุ้นกันครับ อยู่ให้บ่พี่น้อง อยู่บ่ อยู่บ่ อยู่อยู่ครับ อยู่อยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง มาอีกโตเลยครับ ปลาดุกครับ เต็มมือเลย ไซส์งามอยู่ครับ พยายามเบ็ดได้หลายหลังแล้วพี่น้อง กำลังได้สองแต้มครับ ก็ถ่าลุ้นนำกันครับ สิหมานจักแต้มครับมื้อนี้ครับ จั่งใดก็บ่แห้วเลยแหล้วครับ มาครับ ลุ้นนำกันอีกครับ หลังผมเห็นขาวๆครับพี่น้อง เป็นปลาหยังล่ะครับ นี่ครับ ปลากดครับพี่น้อง ได้ปลากดแล้วครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่อยู่ครับ ตายแล้วครับพี่น้อง หมานอีกแต้มแล้วครับ เงียบแฮงครับพี่น้อง นี่ครับ หลังหนึ่งครับ พู้นอีก คันยังอยู่ซื่อๆ เลยครับ บ่มีอาการ บ่มีหยังเลย ปลาบ่ค่อยมีบ่ครับ ปีนี้ ปลาครับ ลุ้นนำกันอีกครับ สิมีแต้มเพิ่มอีกบ่พี่น้อง ตะเว็นก็เริ่มขึ้นแล้วครับ หลังพู้นเห็นมันดึงครับพี่น้อง พู้นครับ พู้นครับ ปลาดุกอีกแล้วครับ นี่ครับ ปลาดุกไซส์งามอีกแล้วครับพี่น้อง ได้เก็บอีกแล้วครับ ปลาครับ ลุ้นนำกันอีกครับ เห็นแต่ขาวๆ ครับพี่น้อง อุ้ย มาอีกแต้มเลยครับ ปลากดครับพี่น้อง นี่ครับ ไซส์บ่ใหญ่ดอกครับ เก็บก่อนครับ คันทางหน้าก็เงียบๆ อยู่ครับ โอ้ มีแต้มเพิ่มให้อีกบ่พี่น้อง หลังนี้ติละครับ หลังนี้คันเปียกๆ อยู่พี่น้อง อู้ ยังอยู่อยู่ครับ ยังอยู่อยู่ครับ ยังอยู่อยู่ครับพี่น้อง ปลาหยังล่ะครับ ปลาหยังล่ะ อุ้ย ปลาดุกอีกแล้วครับ ปลาดุกอีกแล้ว นี่ครับ ปลาดุกมาอีกแต้มแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้หมานแต่ปลาดุกครับ ปลาก็ขึ้นดีแฮงครับ เก็บก่อนครับ จั่งไปลุ้นกันอีกครับพี่น้อง ยังอยู่ประมาณห้าหกหลังนี่แหละครับ หลังนี่ว่าหั่นคือจั่งมันดึงอยู่พี่น้อง คือจั่งปลาดึงคันเบ็ดอยู่ครับ แม่นอยู่บ่ ไปละครับ อู้ อยู่อยู่ครับ อยู่อยู่ครับ โอ้ โอ้ อย่าดึงแฮง อย่าดึงแฮง โอ้ย นี่ครับ ปลาดุกอีกแล้วครับพี่น้อง ใส่งามอีกแล้วครับ ยังสองหลังสุดท้ายครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ สองหลังสุดท้าย สิมาไหนบ่ครับ นี่ครับ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง จั่งใด อุ้ย หลังสุดท้ายทำงานครับ เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง พู้นครับ พู้นมันดึงครับ อุ้ย ปลาหยังล่ะครับ มาลุ้นกันครับ ปลาหยังครับ ปลาหยัง ปลาหยัง อุ้ย ปลาดุกอีกแล้ว อุ้ย หลังสุดท้ายใส่ใหญ่เลยพี่น้อง อุ้ย เบิ่งติล่ะครับ ปลาดุกใส่ใหญ่เลยครับ หลังสุดท้ายครับ หมานอยู่ครับ หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายจัดของใหญ่เลยพี่น้อง ขึ้นมาเทิงตัวพี่น้อง จังเห็นปลามันกินเบ็ดนะครับ อยู่ทางล่างบ่ผ่านเลยพี่น้อง ปลาขึ้นอยู่เทิงเบิดบ่ครับ เดี๋ยวมาซ้ำหมายอีกครับ ซ้ำหม่องที่มันถืกหว่างหั้นครับ ขึ้นไปเทิงพี่น้อง ตัดเงี่ยงก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง อุ้ย ใส่ใหญ่เลยครับ หลังสุดท้ายครับ จัดปลาดุกใส่ใหญ่เลย ใส่ถุงเลยครับ มาสรุปผลงานกันครับ นี่ครับพี่น้อง หมานอยู่ครับ หาอยู่หากินมื้อนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ กับหมายลำห้วยก็ถือว่าผ่านอยู่พี่น้อง ปลาอยู่เทิงหลายกว่าพี่น้อง อยู่ทางล่างบ่ผ่านเลย ไปถืกแต่อยู่เทิงครับ ไปครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ
ลม ลม งาต้นบานตาย บานเบลออกเด็ดออก